ราชาแดนรกร้างข้าคือผู้นำนิกายในยุคโลกาวินาศตอนที่ 13 ท่านเจ้านิกายได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ไม่เลวไม่เลวของดีคราวนี้เยอะไม่ใช่เล่นเลยนะ รวดเดียว5ชิ้นคงจะมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว เจ้าไปนอนพักผ่อนให้สบายเถอะเรื่องขุดดินน่ะข้าจะพาหลิวหลีกับหมิงซาไปก็พอ ท่านเจ้านิกายระหว่างทางท่านจะต้องระมัดระวังให้มากนะเจ้าค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกในที่สุดก็ได้มาสูดหายใจข้างนอกเสียที เพื่อการนี้แม้จะต้องรอคอยมานานนับพันปีก็คุ้มค่าแล้ว ผ่านมาหลายปีแล้วรสนิยมของเจ้ายังคงหนักแน่นขนาดนี้กลิ่นเหม็นศพแรงขนาดนี้มีอะไรให้สูดดมกัน เจ้าพูดจาให้สุภาพหน่อยได้ไหมเสียอารมณ์จริงๆ อย่าทะเลาะกันเลยรีบเก็บดินแห่งความชั่วสุดขีดแล้วกลับกันเถอะที่นี่เนี่ยอันตรายรอบด้านเลยล่ะ จริงๆด้วยดินนี้ไม่ได้เรื่องเลยศพพวกนี้ก็หมดสภาพมานานแล้ว ดินที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและพลังชั่วร้ายเท่านั้นถึงจะเรียกว่าดินแห่งความชั่วร้าย มีกลิ่นอายบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา รีบหลบเร็วเข้ามีบางอย่างอยู่ใกล้ๆ เมื่อกี้ข้าได้กลิ่นอายของสิ่งมีชีวิตชัดๆเลยนะ ช่างเถอะไปดูที่อื่นก่อนดีกว่า ท่านบรรพบุรุษไร้ในตาผู้นั้นคงไม่อาจล่วงเกินได้ ถ้าก่อนฟ้ามืดหาศิษย์ใหม่ไม่ได้แล้วก็ คนต่อไปที่จะกลายเป็นกระถางธูปคงจะเป็นข้าแล้วล่ะ คนผู้นั้นช่วยเจ้านิกายของนิกายเฟยเซิงกวาดต้อนศิษย์ใหม่อีกแล้ว โชคดีที่มีวิชาซ่อนกายทำให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับนางได้ และที่สำคัญการปรากฏตัวของนางทำให้ข้านึกได้ว่า เราจะสามารถไปหาดินแห่งความชั่วร้ายได้ที่ไหนกัน จงศรัทธาในวิถีของเราไม่ต้องเข้าสู่สังสารวัฏชำระวิญญาณหล่อหลอมกายแล้วทะยานขึ้นสู่สุขาวดี แฝงตัวเข้ามาอยู่ในกลุ่มคนที่ถูกจับมาเป็นศิษย์แบบนี้ มันไม่เหมือนกับการเดินเข้าหากับดักเองหรอกหรือ อย่ากังวลไปเลยที่ที่อันตรายที่สุดแท้จริงแล้วปลอดภัยที่สุดใช่ไหมท่านเจ้านิกาย เจ้าพูดถูกแล้วข้าได้คิดแผนทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้ว พวกเจ้าก็แค่ทำตามที่ข้าบอกก็พอ เหล่าบรรดาศิษย์ใหม่พักผ่อนก่อนชั่วครู่รอการเรียกตัวจากท่านเจ้านิกาย ท่านเจ้านิกายให้ข้าติดตามท่านไปร่วมปฏิบัติการด้วยไหม ท่านเจ้านิกายท่านออกไปคนเดียวต้องระมัดระวังให้มากนะเจ้าคะ วางใจได้ข้าคุ้นเคยที่นี่ดี การพาพวกเจ้าไปด้วยมีแต่จะเป็นการเกะกะเท่านั้น พวกเจ้าจำไว้ว่าพอได้รับสัญญาณจากข้าก็ลงมือทันทีก็พอ สถานที่แห่งนี้ถูกล่ายเขตอาคมเอาไว้ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ความรู้สึกบิดเบี้ยวของมิติก็จะยิ่งรุนแรงเท่านั้น ตามความทรงจำเดิมของเจ้าของเดิม ที่นั่นน่าจะอยู่ที่สุดทางเดินนี้ทำไมจู่ๆข้ารู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่เป็นมงคลเลย แปลกจริงๆ ทั้งๆที่รู้สึกได้ว่ามีกลิ่นอายของสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้ แต่ทำไมถึงไม่เห็นแม้แต่เงาเลย ผลลัพธ์การซ่อนกายต้องใช้พลังวิญญาณปริมาณมากในการเปิดใช้งาน จึงไม่สามารถใช้ต่อเนื่องได้ การแปลงร่างเป็นแมวภูตใช้พลังงานน้อยกว่ามาก แต่ระดับการบ่มเพาะพลังของข้ายังตื้นเขินอยู่ จึงต้องรีบเร่งใช้เวลาให้คุ้มค่า วิชาลับเก้าจุติ เม็ดยาทำลายสุญญากาศ วิถีประสานฟ้าดิน ทะยานสู่สวรรค์ ถึงแล้วที่นี่แหละ เอาล่ะเหล่าศิษย์รุ่นใหม่เอ๋ย เมื่อทะยานขึ้นไปแล้วก็จะไม่มีความทุกข์ทรมานอีกต่อไป ที่นี่คือตำหนักบรรลุเซียนของนิกายเฟยเซิง แต่สิ่งที่เรียกว่าการทะยานขึ้นสู่การเป็นเซียนนั้นล้วนเป็นเพียงการหลอกผู้คนเท่านั้น อันที่จริงแล้วที่นี่คือสถานที่ปรุงโอสถที่มีความแค้นและพลังชั่วร้ายมากที่สุดของนิกายเฟยเซิง เตาหลอมวิญญาณสังเวยโลหิต ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ โอเคครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ